สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับยุ้ยนะคะ วันนี้ยุ้ยจะมารีวิว Attrage นะคะ แต่งเต็มนะคะ เดี๋ยวยุ้ยพามาชมกันเลยค่ะว่ายุ้ยแต่งอะไรบ้างนะคะ เชิญเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Attrage จี แอล เอ็กซ์ ซี วี ที นะคะ สีเทาตัวนี้สีเทาสวยมากเลยนะคะ ตัวนี้สเกิร์ตนะคะ เป็นสเกิร์ตทรงสปอร์ตนะคะ ตัวนี้แถมให้ลูกค้าไปเลยนะ ก็คือแถมสเกิร์ตและไม่พอนะคะ มาดูด้านข้างนะคะ เพื่อให้เข้ากับสเกิร์ตนะคะ เราจะใช้จาก ล้อที่มาจากโรงงานไม่ได้นะคะ เราก็เลยมาใช้เป็นล้อแม็กนะคะ เป็นคาลิเปอร์นะคะ ตัวนี้เป็นแม็กนะคะ ครอบเบรกสีแดงนะคะ ตัวแม็กเป็นสีเงินนะคะ แล้วก็สีดำเป็น two-tone คือดูสวยมาก สปอร์ตมาก เอาจริงๆนะคะ และถัดมาด้านข้างนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นสเกิร์ตนะคะ ตัวนี้สเกิร์ตเป็นทรงสปอร์ตนะคะ ตัวนี้ให้รอบคันเลยนะคะ ถัดขึ้นมาด้านบนนิดนึงนะคะ จะเป็นเบ้ามือจับนะคะ ยุ้ยเลือกเป็นสีดำให้ลูกค้าเพื่อจะได้เข้ากับชุดแต่งนะคะ ให้มันดูสปอร์ตนะคะ แล้วก็มีคิ้วกันสาดนะคะ ติดตั้งให้สี่ชิ้นเลยทั้งสี่บานนะคะ ทั้งประตูสี่บาน ยังไม่พอค่ะ นี่เลยฝาถังน้ำมันเข้ากันมากเลย สีดำตัดกับสีเทาคือมันแบบ มันสปอร์ตอะมันสวยนะคะ มาดูด้านหลังนะคะ ตัวนี้เป็น เอ่อ สเกิร์ตนะคะที่ รวมกันมานะคะ นะคะ สวยมากนะ เดี๋ยวยุ้ยให้ดูด้านหลังนะคะว่าความกว้างของตัว Attrage นะคะ กว้างแค่ไหนนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ กว้างมากนะคะ ดูเลยนะคะ เข้าไปนั่งได้สบายเลยคือยุ้ยก็ตัวใหญ่นะ แต่อันนี้คือแบบ กว้างมากนะคะ อ่านะคะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวยุ้ยพามาดูห้องโดยสารนะคะ ห้องโดยสารภายในก็กว้างนะคะ ข้างหลังกว้างแล้วไม่พอนะคะ ห้องโดยสารก็กว้างอีกนะคะ ดู ก็จะมีผ้ายางชุดพรมแถมให้ลูกค้าด้วยนะคะ ค่อนข้างจะกว้างมาก เดี๋ยวพามาดู ด้านคนขับนะคะ นี่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นหน้าจอมาจากโรงงานเลยนะคะ ก็จะเป็น หน้าจอที่เป็นทัชสกรีนนะคะ ตัวนี้วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth Audio นะคะ และก็จะมีตัว Apple CarPlay และ Android Auto นะคะ ตัวนี้ใช้งานสะดวกมาก ดูแผนที่ขณะขับรถได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะคะ เป็นมัลติฟังก์ชัน รับสายวางสายที่พวงมาลัยได้นะคะ แล้วก็ปรับเสียงลดเสียงได้นะคะ คือ สะดวกมากนะคะ ไม่ต้องปล่อยมือจากพวงมาลัยเพื่อมากด ปรับเสียงลดเสียงมีให้ที่พวงมาลัยนะคะ ก็คือเพื่อ save ความปลอดภัยของคนขับเนาะ อ่านะคะ สำหรับโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นที่ลูกค้าจะได้รับสำหรับรถคันนี้ แต่งเต็มขนาดนี้นะคะ ชุดแต่งรอบคันนะคะ ล้อแม็กนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนให้เลยฟรีทั้งคันนะคะ บอกเลยว่าโปรคุ้มมากนะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ผ่อนเพียง หกพัน เอ็กซ์ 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 นะคะ ละไว้นิดนึงนะคะสำหรับ Attrage นะคะ ลูกค้าที่เป็นพนักงานบริษัทข้าราชการนะคะ ก็คือโปรนี้พิเศษมาก เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ผ่อน หกพัน เอ็กซ์ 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 อ่ะ ประมาณ หกพันแปดร้อย นะคะ อ่า นิดนึงแอบกระซิบนะคะสำหรับลูกค้าอาชีพอื่นนะคะ ก็ เก้าพันเก้าร้อย บาทเหมือนกันนะคะ แต่งวดผ่อนอาจจะต่างกันนิดนึงนะคะ อ่า ก็คือมีโปรรองรับทุกอาชีพนะคะ ลูกค้าสามารถ inbox สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ยุ้ยก็จบการรีวิวไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยุ้ยมารีวิวรุ่นใหม่ให้นะคะในเป็นโปรโมชั่นที่อัปเดตปัจจุบันนะคะ เดี๋ยวยุ้ยมารีวิวให้อีกสำหรับรุ่นอื่นๆนะคะ ฝากไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ